สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้ององศาไปตัดผมกันนะครับ เอาองศา ไม่เอาไม่เดี๋ยวเข้าตาหรือเปล่า เอาสวัสดีเพื่อนๆหน่อยเร็ว
สวัสดีก้า
เดี๋ยวจะพาน้ององศาไปตัดผมนะครับ เดี๋ยว ตัดออกมาจะเป็นไง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ
เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จนะครับ
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางกันเลยครับ
ไปกันเลย
เอา ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วนะครับกำลังขึ้นนั่งบนเก้าอี้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอพี่เขามาตัดผมให้ องศาพร้อมไหม
พร้อม ไฮ แท็ก
เอาแล้วพี่มาแล้ว นั่งดีๆนั่งดีๆองศาจะตัดทรงอะไรนะ
หมุนตัว อ่า
เอ่อส่งรถไฟ
ว้าย
ไม่รู้
เดี๋ยวลากใส่จะออกมาไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ลากใส่ปาก
เอ๊ะ
อืม
ต่อเลย เลยบอกว่าเลยเลยบอกเลย
ไม่อยู่แล้วหนีแล้ว
เสียงเลย เสียงบอกว่า งอ
เออ
อืมเดี๋ยวตัดแหว่ง
องศานั่งนิ่งๆเลยเดี๋ยวแหว่งแน่ถ้ากระดุกกระดิกอ่ะ
E F G H I J K
แล้วเราท่องอย่างเดียวแล้วอย่ากระดิกตัว
L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C.
โอ้เป็นเพลงด้วยเหรอ
<laughs> นั่งนิ่งๆอ่ะ
ใช่
นั่งนิ่งๆอ่ะพี่ก็ตัดยากอ่ะ
มันเป็นเพลงด้วยเหรอไม่น่าท่องได้
นี่กำลังกันกำลังกัน
เออ แต่สี
อย่าอย่านะอย่านะ
อืม เคยได้ยินแต่อะไรนะโอโออะ
น้องคิว
น้องคิว นี่มัน
อืม
ไม่เคยได้ยินนะว่าน็อกคิวเนี่ย
น้องคิว
มันเป็นการ์ตูนอย่างหนึ่งพี่นกคิว อืมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ก็แกะให้ลูก
เอ้าไม่มองตรงไหนเนี่ย
แกะแบบนี้
อะไร ข้างนั้นเดี๋ยวผมไม่เข้า ทำไมเป็นรูปอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ
นี่ นี่
จักรจีเหรอ
เปล่าเปล่า
โอเคครับผม
เปล่าแล้วเสียท่า
รูปก็เสียค่า
อ้าว นี่สวัสดีครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับ เป็นไงไหนลักลักไซหมุนหมุนลักไซเพื่อนๆดูหน่อย ว้าว
โอเคไม่เล่นแล้ว
โอเคครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ